สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เป็นเกมนัดที่ สามสิบหก ของฤดูกาลนะครับ เกมที่เราจะได้ชมกันครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเล่นที่ King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนอาร์เซน่อลครับเลสเตอร์เจ้าถิ่นอยู่อันดับ สิบ นะครับมี สี่สิบแปด คะแนนส่วนอาร์เซน่อลครับ อยู่ที่ ห้า มี หกสิบหก คะแนนอาร์เซน่อลต้องการสามแต้มเพื่อจะลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ มาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งเลสเตอร์กันก่อนครับผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลแผงหลังก็จะมีเวสมอร์แกน เจนนี่อีแวนส์ เบนชินเวล ริคาโด เปเรล่าตรงกลางเป็นเอ็นดีดีแฮร์รี่บาร์นส์ มาร์คอัลเบรตัน เดลไลเกร เจมส์เมดิสันและหน้าเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับส่วนอาร์เซน่อลครับแผงหลังสามคนนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนแบนเลโนแผงหลังสามคน เชดานมุสซาฟีโรลองกอสเซียนี่นาชมเรอัลตรงกลางครับห้าคนแล้วครับเกนดูซี่อารอนแรมซี่มิลานายโคลาซินักเมซุตโอซิลและ หน้าเป้าสองคนเป็นเปียร์เอบริกโอมาเบยองและอเล็กซองลากาเซตนะครับ เบนชินเบล เมดิสันให้มาวาดี้ไปด้านซ้ายที่มาร์คอัลเบรตัน ไหลกลางมาติดโอซิลครับ บอลมาที่ลากาเซต โอบาเมยอง ไปทางขวาที่โคลาซินักโคลาซินักเปิดเปิดมาอีเวนสู้โหดว่า จังหวะสกัดแม่บอลลั่นไปหน่อยอย่างดีที่ ชไมเคิลออกมาเตะทิ้งออกไปครับ วาดี้ วาดี้ไม่ผ่านโคลาซินัก มูซาฟี่ไปที่เกนดูซี่แล้วครับ มูซาฟี่ มาที่เกนดูซี่ แรมซี่ เมลานายคืนกอสเซียนี่ นอกจากการลุ้นแชมป์ที่ขับเคี่ยวจริงๆแล้วนะครับ อยู่พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกก็สนุกไม่แพ้กัน โคลาซินักไม่ผ่านเบนชินเวลครับ พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกจองไปสองที่แล้วนะครับนั่นคือแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเหลืออีกสองที่ครับ หรือว่าใครจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ตอนนี้มีทั้งอาร์เซน่อล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เชลซีนะครับ ก็ยังมีโอกาสลุ้นทั้งสี่ทีมนะครับ แต่ต้องการเพียงแค่สองทีมเท่านั้น วาร์ดี้ ไปทางขวาครับเปเรล่าเปิดลึกไปถึงเลโน่ครับ ส่วนอาร์เซน่อลนี่ยังมี choice อีกหนึ่งช่องทางก็คือการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับ กลางสัปดาห์ Arsenal มีคิวลงเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับเจอกับบาเลนเซีย ถ้าหากว่า Arsenal หลุด top four พวกเขาต้องเป็นแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้นะครับ อีเวนส์ ฝั่งขวาครับริคาโดเปเรล่า ดูไรเกร ดูไรเกรไม่ผ่านมิลานไนส์ครับมิลานไนส์ ไปที่ชดานมุสซาฟี ครอซินัก ไหนมาที่เกนดูซี่ โอซิลคืนกลับไปที่เกนดูซี่ ครอซินักให้มาเกนดูซี่ โคลาซินัก โคลาซินักไหลเรียดมาที่โอซิลโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ Arsenal ได้ประตูขึ้นนำครับจากเมซุตโอซิลโอ้จะว่าไปนี่ โอกาสแรกของ Arsenal ก็ว่าได้ครับ โอ้โหแล้วจบที่เมซุตโอซิลต้องบอกว่าเฉียบขาดมากครับ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ โอกาสแรกของทาง Arsenal ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับ จากเกนดูซี่โคลาซินัก เกนดูซี่คืนโคลาซินักอีกครั้งแล้วไหล บอลทะลุมาถึงเมซุตโอซิลครับ แปลูกนี้เข้าไปครับ โอ้โหแล้วมีช่องแล้วก็ โอซิลเลือกได้เลยครับ มาแล้วครับ Arsenal ขึ้นนำครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมที่แล้ว Arsenal ก็ เพิ่งจะสะดุดโอ้โหถือว่าแพ้ในบ้านนะครับต่อคริสตัลพาเลซนะครับ เอ็นดีดีวาร์ดี้เอ็นดีดีซัดไกลครับมาไปเข้ามือแบนเลโน ออกบอลยาว ไม่ถึงโอบามายองครับ เดคาโดเปเรล่า แฮร์รี่วานส์มาที่เอ็นดีดี แฮร์รี่วานส์อีกครั้งเอ็นดีดีมาที่ริคาโดเปเรล่า วาร์ดี้คืนไปที่เมดิสัน เอ็นดีดีไหลมาไม่ถึงมาร์คอัลเบรตันครับ แล้ว Arsenal จะได้สวนนะครับโอบายังให้ ลากาเซตออกซ้ายที่มิลานไนส์ มิลานไนต่อส้นโอซิลให้มิลานไนส์ให้โอติดอีเวนส์ครับ มอร์แกนโอ้เกือบโดนโอบาเมยองจิ้มไปได้เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมามาร์คเวตัน โคลาซินัก บอลโดนโคลาซินักออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์เมดิสันให้ วาร์ดี้อ้าวกลายเป็นวาร์ดี้ฟาวล์ซะงั้นครับ เลโน่ให้คนละอ่าคอสเซเน่ครับแรมซี่ เมลานายส์ ลากาเซตให้โอเวอร์ยองลากาเซตบอลกระดอนมา อย่างได้อยู่ครับเกนดูซี่เปิดไปลากาเซต มาซ้ายโอ้ไม่ทันครับเมลานายส์ อีเวนส์ ไปที่แฮร์รี่บาร์นส์จ่ายติดโอซิลครับโอเมยองให้โอซิลซ้ายลากาเซตไหลทะลุมาที่โอโอบาเมยองแถวสองเป็นลากาเซตโอ้โห แคสเปอร์ชไมเคิลก็ถือว่าปิดมุมเสาแรกได้ดีครับแล้วก็ปัดทิ้งออกไปครับเป็นลูกเตะมุมของทาง Arsenal ครับเสียบอลในแดนตัวเองครับของทางเลสเตอร์นี่ครับเคลียร์ไม่ขาด โอ้แถวสองมาครับลากาเซตแต่ยิงติดเซฟ แคสเปอร์ชไมเคิลครับ ลูกเตะมุมของ Arsenal ครับ โอซิลเหมือนจะเล่นสั้นๆหรือเปล่าสั้นๆกับแรมซี่แหละครับแรมซี่เปิดมาเสาสองโอ้โหสองศูนย์เลยครับโดยอเล็กซองลากาเซตโอ้โหเป็นลูกสูตรของ Arsenal ใช้เล่นงานเลสเตอร์ครับ โอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ Arsenal ทิ้งห่างออกไปครับ ดูกันอีกครั้งครับนี่ฮะ แรมซี่เปิดมาเสาโอ้โหเสาสองลาคาเซตโขกคนเดียวครับ แม่เอดิตี้ก็ไม่ทันแล้วครับ พุ่งเข้ามาก็ เป็นประตูแล้วครับ Arsenal ได้ลูกที่สองไปแล้วนะครับ นาได้ช่วง จะจบครึ่งแรกด้วยครับ บอลเอามาที่แรมซี่แล้วก็จบครึ่งแรกครับ Arsenal ครับบุกมานำเลสเตอร์ซิตี้ถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับ มาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ Arsenal กับเลสเตอร์ซิตี้ วันนี้เล่นที่ King Power Stadium นะครับ บ้านของเลสเตอร์ตอนนี้ตามหลังถึงสองประตูกอสเซียนี่ให้เอา บอลโดนมาร์คอัลไบรตันอัลไบรตันไหลติดเกจูซี่ ลากาเซตไปที่กอสเซียนี่มิลานายส์ มิลานายส์ปัด ติดอีกครับแถวสองมาเป็นเลสเตอร์เก็บได้เจมี่ดิสันไปที่ริคาโดเปเรรา เดวไรเกร เดคาโดเปร่าติดโอซิลเอดูซี่ให้ไปโอบาเมยอง มากองกลางเมลานายส์ กอสเซียนี่ โอบาเมยองครับคืนกลับไปที่นาชั่นโมเรล โอบาเมยองให้อ้าวไม่ถึงแล้วครับแล้วเลสเตอร์ได้สวนไหมวาร์ดี้คืน มอร์แกนเฮฟวี่บาร์นส์ไปที่เบนชินเวล อัลเบรตัน มอร์แกนมาที่เฮฟวี่บาร์นส์ครั้งอัลเบรตันให้วาร์ดี้เจมส์เมดิสันเปิดฉลับมายังได้ครับเลสเตอร์มาร์คอัลเบรตัน เอ็ดดีดีจ่ายติดเมลานายส์ครับมา แล้วยังได้อยู่ครับชิเวลชินเวล เข้าในแล้วให้วาร์ดี้เมดิสันคืนที่เอ็นดีดีแล้วเปิดมาได้ครับอาครับอัลเบรตันเปิดมาเสาสองโอ้โหเลโนโอ้โหโคกตีไข่แตกได้อาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองของทางเจมส์เมดิสันครับ อาแล้วครับเลสเตอร์ตีไข่แตกไล่มาแล้วครับโอ้โห เอาครับเลสเตอร์ มีหวังแบ่งแต้มในเกมนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้ตีไข่แตกสำเร็จแล้วดูครับการวางบอลอัลเบรตันเปิดเรโน่ตอนแรกเซฟได้โอ้โห แรมซี่ดวลกับเจมส์เมดิสันปรากฏว่าเจมส์เมดิสันถึงก่อนครับ กระโดดขึ้นนี่ครับโอ้โห ทำให้ เลสเตอร์ตีไข่แตกไล่มาแล้ว เอาละครับ ในช่วงเวลาที่เหลือ หาก จะออกยังไงครับเกมนี้ อีแวนส์ มาที่เดบไรเกร ลุมาบอลลึกไปถึงมุซาฟี่แล้วครับ นาโชโมเรียล กอเซียนี่ กอเซียนี่ครั้งนะครับมาที่เมลานายส์บอลโดนมักอัลเบตันออกข้าง เป็นลูกทุ่มของอาร์เซน่อลครับ กอเซียนี่ทุ่มมา โอมาเบยองเมลานายส์โอมาเบยอง อ้าวลากาเซตโอ้โหบอลลึกไปถึงชไมเคิลครับแม่ คู่นี้เจอกันเมื่อ ต้นฤดูกาลนี่ที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซน่อล ชนะเลสเตอร์ไป สองศูนย์ นะครับ วาร์ดี้ออกขวาเปเรล่า เดคาโดเปเรล่าหมูไปได้ครับเปเรล่าเปิด โดนดักโดยมุซาฟีเอดิดี้ให้มาแฮร์รี่บาร์นส์ บานไม่ผ่านโคลาซินหนักอาครับแมนอ่าอาร์เซนอล จะได้สวนด้วยลากาเซตลากาเซตรอเพื่อนให้มิลานไนส์เปิดไปซ้ายโอซิล โอซิลเอาไหลไหลมาที่ลากาเซตโอ้โหแต่ว่าไม่ถึงครับหา จังหวะมันช้าไปนิดนึงครับ คอสเซนี่ไฮแรมซี่แล้วครับ โคลาซินหนัก ไปที่มุสซาฟี โอบาเมยอง โดนจิ้มโดยเมดิสันอาครับเลสเตอร์ เอาบอลกลับมา มาร์คอับเรตัน เจมเมดิสันไม่ผ่านอารอนแรมซี่ครับแรมซี่ แรมซี่คืนกลับไปที่ทางโคลาซินัก โอซิล โอมาเบยองชิปไปโอซิลมงตั้งมาเกนดูซี่ได้ครับด้านซ้ายโอนเกนดูซี่เปิดมาโอ้โหลาคาเซตมา แต่ว่าเป็นเจมี่แวนส์ที่โขกทิ้งออกไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมของอาร์เซน่อลครับ ชินกิโอคาซากิครับลงไปแทนเดวไรเกรส่วนอาร์เซน่อลครับส่ง มาคิตายาครับลงไปแทนโอมายองแล้วก็แดนนี่เวลเบกครับลงไปแทนมิลานไนส์ เวลเบก แรมซี่ มาคิตายานมาคิตายานเอาติดอาเบตันเดวาดี้ไปได้ครับให้เอดีดี ไปทางขวา โอคาซากิชินกิโอซาโอคาซากิอ้าวโอซิลฟาวเล่นเร็วครับ เรคาโดเปราล่า อ้าว อย่างได้ทุ่มต่อครับเลสเตอร์ ไปลูกนี้ไม่ได้ครับ เมดิสันเข้ากลางติดมาคิตยาน ลากาเซต เอลซอลาคาเซตคืนมาที่เกนดูซี่ เกนดูซี่ไปได้ครับเกนดูซี่บอลอ้าวกลายเป็นอาร์เซน่อลได้ฟาวครับ โอ้โหสองคนครับเอดีดีกับชินจิโอคาซากินะครับ เอาเอสเซลลงไปครับ เลสเตอร์ วาร์ดี้ ยังมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มในเกมนี้ครับเลสเตอร์วาร์ดี้โอ้ไปได้ครับวาร์ดี้เจมี่วาร์ดี้ ปัดขวาโอ้โหเกนดูซี่มงดักไปได้ก่อนครับแม่บอลเกือบถึงชินจิโอคาซากินะครับ เลสเตอร์ทุ่มครับ เบลล่าทุ่มมาเจมส์ดิสันเอ็นดีดีแฮร์รี่บาร์นส์แฮร์รี่บาร์นส์ไปได้แฮร์รี่บาร์นส์โอ้โหไม่ผ่านนะนั่นแรมซี่แล้วอาร์เซน่อลสวนกลับแล้วครับลากาเซต ลากาเซตทางขวามีแต่โอ้โหเลือกจะไปเองครับลากาเซตแม่ แล้วจบเกมครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับ แพ้คารัง King Power Stadium ครับต่ออาร์เซน่อลครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ครึ่งหลังเลสเตอร์ก็พยายามแล้วนะครับ แต่ว่าเต็มที่ก็ไล่ตีไข่แตกเท่านั้นนะครับ คู่นี้แข่งจริงในคืนวันอาทิตย์ ที่จะถึงนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ โอ้เล่นเร็วด้วยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หกโมงเย็นนะฮะ คู่นี้แข่งกันนะครับ เลสเตอร์กับอาร์เซน่อลดูว่าอาร์เซน่อลครับ ต้องการพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องการ สาม แต้มในเกมนี้ดูว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ